สวัสดีนะครับทุกทุกท่าน กลับมาพบมาเจอกันอีกแล้วนะวันนี้ก็ถึงหน้างานแล้วนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า เราได้เหล็กทำแปรมาแล้วนะทุกคน
ก็ทุกคนพร้อมแล้วนะ เราก็เตรียมลุยนะ
ทำไงเอ่ย
แต่ว่า ก่อนลุย เดี๋ยวมีอะไร ใช้ก่อน
ตอนนี้ได้
เฮ้ย
จะทำ
เออมาเทียบกับผมอยู่สองตัวเลยนี่
ไอ้ย่า
ใช่ไหม
ขึ้นแปรนะวันนี้นะจะขึ้นแปรทุกคนเดี๋ยวมานับตอนนี้เรามีเหล็กทำแปรแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดู ตรงนี้มีห้าเส้นนะครับ
โอ้ติดแล้ว
ตรงนี้มีห้าเส้นเดี๋ยวไปดูข้างหลังว่ามีกี่เส้น จะได้ดูว่าคำนวณถูกนะครับทุกคน
นะมาพบมาเจอมาเจอกับช่องในโพธิชแนลนะ จะเตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้ว
หนึ่งสองสาม เอ้ยนี่คนละเส้น หนึ่งสองสามสี่ห้าห้ากับห้าเป็นสิบโอ้นู่นด้วย สิบเอ็ดเส้น สิบเอ็ดเส้นนี้ก็ เจ็ดเจ็ด เจ็ด เจ็ดแล้วก็ เจ็ดแล้วก็สองเก้า สิบต่อ มันต้องต่อด้วยนะไม่แน่ใจว่าพอหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวดูก่อนนะทุกคน ทำเปทำเป
จากผู้ใหญ่ใจดีท่านส่งสิ่งนี้มาให้ อ๋ออ๋อ
มีของมาครับมีของมา
อ๋อเห็นเป็ดโทรหาผม
<coughs>
มา
ไม่รู้ใช่อันเดียวกันหรือเปล่า
มาทุกคน อันนี้
คนละเจ้าหรือเปล่า
อ่า
เป็นแฟดเป็นไปได้
มีจดหมายน้อยด้วยนะ
เห็นหรือเปล่าไม่รู้
อืม
ดูกล้องด้วยนะ วันนี้พกผ้าปิดหน้าของคุณแม่วารุณีมาด้วย
นี่มีมีจดหมายน้อยด้วยทุกคน
เพราะว่ามีงานเชื่อมนะ
เนื่องจากลมแรง และก็แดดก็แรงช่วงนี้
เหมือนรู้เลย กำลังแรง
นะ ของมันต้องมีท่านบอก
เหรอ
อ่ะขอมอบให้เลย
คืออะไร
เฮ้
เฮ้ย
มาพี่เอก
นี่
โอ้โห
อ่าน้องเอิร์ธมา
เอฟ ซี
นั่นกัดพี่แดงนะ
โอ้โหนี่เพิ่งทำสดๆร้อนๆเลย
แดงไป
ทำไมอ่ะ
เห็นมันร้อนมากเลย
โอ้มันอยู่หน้ารถ
ใช่
เอาเหรอ
อ้าว
โอ้แล้ว
แล้วก็เหลือ เหลือของ
อย่าหลงกันนะ
ของโกโกไลท์แล้วก็ของพี่บ่าวเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปไปเขียนชื่ออ่ะ
เดี๋ยว
โอ้ต้องเขียนชื่อนี่เพราะมันเหมือนกันหมดเลยนะเนี่ย
มันเหมือนกันหมด
เอาใส่ดูใส่ดู
เอฟ ซี
ไม่เหมือนนะ
เฮ้ยมันใส่ไม่เข้าอ่ะ
อ้าวไม่เหมือนกันเหรอ
เหมือนเหรอ
เดี๋ยวถอดออกก่อน
เหมือนสีเดียวกันหรือเปล่านี่
เหมือนกันหมดเลย
มันติด มันติดตัวนี้เอฟ
เพราะว่าดูเหมือนกัน
ซี
อ๋อติดแล้วนะ
นะ
เฮ้ยเหมือน
ตอนใส่แว่นรู้ไหมว่ามันสบายตามากเลยแต่พอถอดออกเนี่ยแสบเลยนะ
เหมือนกัน
แล้ว
แดดมันจ้ามาก
แว่นผม
แสดงว่านี่เหมาะสมแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวใส่ตัว ใส่ตัวนี้เข้าไปดู
พี่เขาใส่ปั่นจักรยานนะเนาะ
เฮ้ยเอิร์ธ โอ้โหหล่อมากเลยเฮ้ยเข้าตาผม
สวยสวย พี่เขาใส่ปั่นจักรยาน
อืมโอ้
ต้านลม
สบายตาด้วยนะ
โอ้เป็น
สุดยอดเลย
ว่า
สีลุ้งด้วยนั่นน่ะ
อืมมันดูแบบ
ว่า
เชื่อม
ชัดอะดูชัดดูไม่
ไม่รู้ว่าเชื่อมเวลาเชื่อมเหล็กเนี่ยมันแจ๋วหรือเปล่า
น่าจะได้อยู่
ต้องลองดูอ่ะ
ใส่เลย
อืมมันมีหลายอัน
แต่มันดูแบบว่าไม่หลอกตานะ
ตีตา
นะ
ดูสีใบไม้สีอะไรมันชัดดี
ป่า
ทำไมมันเหมือนไม่ได้
รู้หรือยังว่าใครส่งมา
อืม ใครส่งมาเลย
ไม่รู้ว่าท่านให้เอ่ยชื่อหรือเปล่าท่านก็ไม่ได้โทรมาหรือว่าไลน์มาเลยนะแล้ว
ยังไม่รู้เลย
ผมเก็บตัวนี้ก่อน
ก็ไม่รู้เลยนะ แต่ถ้า
ตัวนี้ร้อยหนึ่ง
แต่ถ้าเป็นชื่ออยู่หน้า กล่องพัสดุเนี่ย
อย่าอ่านชื่อเพื่อนเลย
ก็ เป็นชื่อ กิติวัฒน์เนาะ
อืม
คุณกิติวัฒน์แต่ว่าไม่ต้องเอ่ยนามสกุลท่านเนาะ
ไม่ต้องอ่านนามสกุล อย่าไม่ต้องอ่านนามสกุลเขาก็ได้
ขอบคุณคุณกิติวัฒน์คร
ขอบคุณมาก
ับขอบคุณ
ขอบคุณมากๆ
ครับ
ครับ
นะฮะ
โอ้นี่
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเราก็ได้แว่นแล้วลุยกันเลยไหม
ลุย
ครับผม
ครับผมขอให้มีแต่ความสุขครับผม
ผมใส่สบายตาดีเนาะ
ไป
ขอบคุณครับ
ลุยกันต่อที่เหลือไว้
ขอให้ท่านเนาะสุขภาพแข็งแรงนะครับผมหน้าหนาวก็ขอให้
ครับผม
อ๋อ
ท่านดูแลสุขภาพดีๆเนาะอย่าเจ็บอย่าไข้นะฮะสาธุนะครับ
สาธุ สาธุ
สวยนะสวยที่เขาปั่นจักรยาน
ครับผมก็
เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเรา
แต่ว่าสายตามันดู
ขอบคุณ
เดี๋ยวมันจะหลงกัน
ชัดดีเนาะ
ท่านที่ส่งแว่นมาด้วยนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ก็
เวลาใส่แล้ว
อย่างดี
ใส่
มัน
ด้วยนะนี่
พอดีเลยว่า
ดูไม่หลอกตาดูโอเค
มัน
ให้ทุกท่านดู
ผมไม่สามารถแบบมอง
เธอเชื่อมได้เลย
มันมันมองเห็นสายตาเราไหมมันมอง
แสงสว่างแบบ
สวยเลย
เยอะได้นะจ๊ะ
ไม่เห็นเนาะ
ไม่เห็นมันบังมันบัง
เห็นบางครับ
แต่ว่าไอ้นี่เนี่ยมันมันชัดมากเลยนะ
สวยงาม
เราดูออกไปข้างนอกเนี่ยมันชัด
มันมันไม่ได้ว่า มืดเกินอ่ะนะมันพอดี
มา ผม
ใส่แว่นนี้ด้วยนะทุกคน
ลองมองดูดวงอาทิตย์ดิพี่นาย
มองได้อยู่
แบบ
ตรงนี้นิ่มๆนะครับเป็นยางนิ่มๆเลยอย่างดีเลย
ไปลุย เดี๋ยวเราเตรียมติดตั้งแปรกันเลย
ปึ๊บ
ไปเตรียมลุยเลย
เดี๋ยวตัวนี้ครับ
เดี๋ยวเอาตู้เชื่อม
ติดตั้งแป
เอา
ปึ๊บอ่ะเดี๋ยวขอเก็บ <laughs> เก็บแว่นก่อน
ตาตายยังไม่ได้
ผมใช้เลย
ไป เดี๋ยวไปเอาเครื่องตัดเหล็กมาก่อน
ทำที่สัญลักษณ์ก่อนนี่ เดี๋ยวลืม
เดี๋ยวเราจะใส่เฟสเส้น
เฮ้ยโทรศัพท์
มันอยู่กับผมตลอด
แล้วก็คำนวณเหล็ก
ใครเหยียบ
เวลา
เหยียบไว้ตรงนั้นอ่ะ
จุงพี่แดง คนแกสั่งดวงสั่งดวง จะปีใหม่แล้ว
ไป
เตรียมลุยนะท่านผู้ชม
เอาก็ ตั้งแต่
ดวงจะถูกรางวัลหรือเปล่าจะได้ซื้อ
เดี๋ยวผมจะไปเปิดตู้เอาเครื่องตัดเหล็กมาก่อน
เอิร์ธพูดอะไรเอิร์ธ
ฮะ
พูดอะไร
ได้เลขเด็ดนะ
ทำไมอ่ะ
หนูเหรอ ไม่ใช่พี่แดง
ไอ้วันนั้นปะ
เออ
เฮ้ยโอ้ยล่วงแตกแล้วตายแล้วโอ้
วาย
พี่เอกเห็นเหมือนกันใช่ไหม
ย เห็นเหมือนกัน
เออ
แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะ
ตรงไหนนะพี่แดงเข้าไปดูคลิปหนูไม่เห็นมีเลย
ตรงกันหรือเปล่า
คำชะโนด
ก็นั่นแหละพี่แดงเข้าไปดูคลิปหนูอยู่
เดี๋ยวไปเปิดตู้ก่อนเปิดตู้
ถ้าถ้าดูไม่ถึงสิบครั้งจะไม่เห็น
เออก็บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละ
ดูไม่ถึงสิบครั้งจะไม่เห็น
แล้วก็ตั้งเหรียญตั้งเหลินอะไรพวกหนูน่ะ ต้องดูให้ละเอียดถึงจะเห็น
แสดงว่าดูไม่ละเอียดนะ
ใช
ก็เลยไม่เห็นตัวเลข
่
ท่านไม่ให้เด้อถ้าดูไม่ละเอียด
อืมไปถึงแล้วท่านยังไม่ให้เลย
จริง
วันนั้นน่ะ
ผมได้มาแล้ว ผมได้มาแล้ว
อยู่ก็มีคนมาสะกิดให้ไปดูคือว่าแบบ
พี่ออกมาพี่ก็จัดลอตเตอรี่ข้างหน้านั้นแล้วนะจัดเลย
เตรียม เตรียมเลย
แต่ว่าได้เลขไม่ตรงอ่ะ
ไปรอบนั้นก็
แต่ก็โอเคอยู่ ได้อยู่
ขึ้นไปวัดไปอะไร
จัดชุดจัดเต็มอยู่
เมื่อกี้พี่เดย์บอกว่าไปดูคลิปผมที่ผมไปคำชะโนดแล้วไม่เห็นตัวเลข
อืม
นะเพราะว่า
เห็นแต่ตั้งเหรียญ
คลิปนั้นน่ะ
ต้องดูแบบไหนอ่ะ
อ่าต้องดูให้ถึงสิบครั้งถึงจะเห็นละเอียด
ไม่คลิปคลิปดูคลิปเอกกี้ก็ได้ เพราะว่าถ่ายจ่อเลย
อ๋อพี่เอกจอเลยเหรอ
อย่างนี้เลยจ่อซูมเลยตัวเลขเลย
ตอนแรกอะเราว่าเราจะไม่ได้ถ่ายเลขแล้ว แต่ว่าคนที่อยู่ตรงนั้นอะเขาบอกมาดูของดีมาดูของดี
อืมอืม
มาดูของดีให้หน่อย
ใช่
ขอบคุณครับสำหรับแว่น ขออนุญาตเก็บแว่นก่อน เดี๋ยวค่อยลุยงานแล้วกันนะ คลิปนี้เป็นคลิปข่าวดีแล้วก็รับแว่นก่อนดีกว่านะทุกคนนะครับ ขอบพระคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ